สวัสดีครับ วันก่อนก็แสดงการ วาดภาพจานคำนวณ 360 องศาไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา แสดงการวาดภาพจานคำนวณ 90 องศานะครับ ต่อไป ท่านที่ยังไม่ได้ดูการ สาธิตการวาดจานคำนวณ 360 องศาก็ อยากจะให้ ไปดูก่อนนะครับ จะได้เป็นพื้นฐานในความเข้าใจในการ วาดจาน อื่นๆในลำดับถัดไปนะครับ ขั้นที่1นะครับ เราก็กำหนดจุดกึ่งกลางของ จานคำนวณขึ้นมานะครับ เป็นกากบาทแบบนี้นะครับ ขั้นที่2วาดวงกลมนะครับ ของขอบเขตความใหญ่ที่สุดของจานคำนวณนะครับ ถ้าเป็นวาดมือก็เอาวงเวียนจดตรงนี้แล้วก็วาดไปนะครับ ขั้นที่3นะครับ วาดวงกลมอีกวงหนึ่งครับเป็นขอบเขตด้านในที่จะวาดสเกลนะครับ ขั้นที่4นะวาดสเกล ของ บอกองศาไปลงไปนะครับ ซึ่ง1องศาของ จาน 90 ก็จะเท่ากับ 4 เท่านะครับของ 1 องศาของจาน 360 ขั้นที่ 5 นะครับ ก็ ใส่เลขบอกองศาลงไปนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะเริ่มจาก 0 ที่ด้านบน แล้วก็1องศาใช่ไหมจะใหญ่หน่อย แล้วเราก็มีขีดแบ่งครึ่งนะครับเพื่อช่วยดูให้ง่ายขึ้น 2 3 4 5 5 ก็เป็น ตัวอักษรที่ขนาดใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามและเน้น เลข 10 ก็ใหญ่ขึ้นอีกนะครับ ก็วนไปเรื่อยๆ จนมาถึง 45 องศา ซึ่งตรงข้ามกับเลข 0 นี่นะครับ จาน 90 องศานั้นทั้งรอบวงนี้ก็คือจะมี 90 องศานะครับ แล้ววน 4 ครั้งก็คือ 360 องศา ฉะนั้นจุด0เนี่ยคือจุด 90 จุดตรงข้ามก็คือ 45 นะครับ แล้วพอถึง 45 เราก็จะ วนกลับไปที่ 0 นะครับ เพื่อให้มองเห็น การใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะลดจาก 44 40 นะครับลงไปที่ 0 ก็คือใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามุมที่อยู่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นมุม 22 องศาครึ่งหรือฮาร์โมนิกที่ 16 ครับ ขั้นที่ 6 ก็จะแสดงแบบรวบรัดนะครับ ก็คือสร้างวงกลมชั้นในขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ขีดสเกลลงไป ใส่ตัวเลขนะครับ ก็จะเห็นว่าจากจุด 45 นี่ เราจะม้วนกลับเข้ามาข้างในนี้นะครับ จาก 45 เข้ามาก็เป็น 46 17 50 ไปถึง 90 ทางนี้ก็ม้วนไปทางนี้นะครับ ก็มาจบกันที่ 90 องศานะครับ ขั้นที่9นะครับ วาดวงกลมขึ้นมาอีกนะครับเป็นสีเข้มๆเพื่อความสวยงามว่าเป็นวงชั้นในสุดของจานหมุนละนะ ขั้นที่10นะครับ ใส่หัวลูกศรของแกน จานหมุนต่างๆนะครับแกนหลักก็ใส่หัวลูกศรใหญ่หน่อยนะครับจุดดัชนี ตรงข้ามก็ไม่มีไส้แล้วก็ด้านฉากนะครับในที่นี้ก็จะใส่ที่มุม แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ2ครั้งลงไปด้วยครับ ขั้นที่11นะครับก็ใส่เลขที่จำเป็นนะครับเห็นมุม0นะครับตรงนี้90 45มีอยู่แล้วเราใส่เพิ่มเป็น22องศา30ลิบดาหรือ22องศาครึ่งนะครับ ที่มุมแบ่งครึ่ง ก็จะเป็น11องศา15ลิบดาหรือ11องศาเศษ1ส่วน4นะครับ วนมาตรงนี้ก็เป็น33องศา45ลิบดานะครับวนเข้าข้างในก็เป็น56อันนี้สเกลนี้ก็ใช้ประโยชน์ในการ ดูเรื่องของเหตุการณ์จะเกิดเมื่อไหร่ในช่วงชีวิตของคนนะครับ ก็ตามค่าโค้งสุริยยาตที่หมุนไปตามอายุไขนะครับ ซึ่งคนเราโดยปกติก็จะมีอายุ ประมาณสัก90ปีนะครับดังนั้นจานคำนวณ90องศานี้ก็จะเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับ การดูชีวิตคนโดยปกติทั่วไปนะครับ เป็นการขยายองศาให้ใหญ่ขึ้นนะครับดูง่ายขึ้นแล้วก็สอดคล้องกับช่วงอายุของชีวิตคนนะ ขั้นที่12นะครับก็จะใส่เส้นเชื่อมนะครับจากวงนอกกับวงในให้อ่านง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สวยงามขึ้น จะทำให้เราเล็งจาก ดาวที่อยู่ขอบจานเข้ามายัง เลขบอกองศาหรือขีดที่วงในสวยขึ้นนะครับนี่ ถ้าไม่ขีดก็จะโล่งๆนี่ฮะถ้าขีดปั๊บก็จะเป็นเส้นนำสายตาเข้ามาทางวงในครับ การขีดก็จะเว้นพวกตัวเลขนี้ไว้นะครับแสดงว่าเราลงตัวเลขก่อนเพื่อ จะได้ขีดเส้นเว้นตัวเลขไม่ให้ทับลงไปเพื่อความสวยงามยิ่งขึ้นอีกนะ ขั้นที่13ก็ใส่เส้นปะนะครับ เพื่อโยง ตำแหน่งลูกศรบอกตำแหน่งสัมพันธ์ย่อยๆนะครับได้แก่มุม11องศา15ลิบดาหรือแบ่งครึ่งย่อยกว่านั้นนะครับ เป็นเส้นประหรือบางๆสำหรับกรณีที่เราใช้ตำแหน่งสัมพันธ์ที่มีขนาดเล็กลงไปนะครับเป็นทหารครึ่งตัวนี้ก็จะเป็น 5.625 ในเลขฐาน10นะครับ ขั้นที่14นะครับก็ตรงกลางมันโล่งๆอยู่นะครับเราก็จะขีดเส้นให้โยงเข้าไปหาจุดศูนย์กลางเพื่อนำสายตาว่าอันนี้คือแกนหลักอันนี้คือแกนรองที่ง่ายขึ้นนะครับแกนหลักเราจะใส่มาเส้นทึบๆหน่อยนะครับ ขั้นที่ 15 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวช่วยที่แบ่งราศีที่มาตรงกันพอดีตามเสี้ยวของ จานคำนวณนะครับ ก็อย่างว่าแบ่งไปที่มุม 30 60 อันนี้ 30 60 ด้านนี้นะครับ คือราศีหนึ่งนะอยู่ในจาน 360 มันคือ 30 องศานะครับ ราศีถัดไปก็เป็น 30 ถึง 60 เนี่ยนะครับ มันจะมาลงล็อกของตรงนี้พอดี เราก็เลยขีดเส้นแบ่งตัวนี้นะครับสำหรับอ้างอิงหรือว่าสนับสนุนสำหรับในมุมมองของราศีนะครับในแบบโหราศาสตร์ ที่ไม่มีมาแต่เดิม ขั้นที่ 16 นะครับพอแบ่งแล้วเห็นไหมฮะ เราก็จะบอกว่าราศี เมษ กรกฎตุลมังกรนะครับ จะอยู่ตั้งแต่ 0 ถึงนี่เสี้ยวนี้นะครับ เวลาเราลงตำแหน่งดาว นะครับ เราก็มา เอาตำแหน่งดาวตาม จานคำนวณ 360 องศา หรือเรียกว่าสมผุดเนี่ยนะครับ มาลงตรงนี้ได้เลยว่าอยู่ที่ 5 องศา 7 องศาเมษนะครับ ก็ลงตรงนี้นะครับ ก็คือลงในเสี้ยวนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่ 17 ขีดเส้นแกนรองนะครับ เป็นเส้นประนะครับ ตอนนี้ มันก็จะมีชั้นของมันนะครับ ว่าอันนี้เป็นการแบ่งที่ 60 60 60 นะครับ หรือ 30 30 30 หรือมองว่าเป็นมุม 120 กับ 240 นะครับ เป็นตรีโกณก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ในกับกรณีไหนนะ แล้วก็เราก็มาแบ่งครึ่งทีหนึ่งเพื่อให้เห็นว่า เป็น แกนจตุโกณหรือฉากนะครับ หรือแกนรองในจานที่นิยมเรียกกันในจาน 90 นะครับ ขั้นที่ 18 นะครับ ทำเส้นปะที่บางลงไปอีกหน่อยหนึ่งซะอีกทีหนึ่งสำหรับช่วยนำสายตาสำหรับตำแหน่งสัมพันธ์ใน ตามโหราศาสตร์ที่มีมาแต่เดิมนะครับ ก็จะได้ที่มุม 15 องศา 75 องศาเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราทำเส้นปะแล้วก็บางเพื่อให้ความสนใจหรือ ชี้นำสายตาไปน้อยลงนะครับ ขั้นที่ 19 ก็ใส่ลายเซ็นเราเข้าไปนะครับ ก็ใส่ชื่อว่าจานหมุน 90 องศาพัฒนาโดยใครนะ ขั้นที่ 20 นะครับ แต่งสักรอบหนึ่งนะครับ ใส่เส้นปะ ที่เว้นตัวหนังสือไว้นะครับ เพื่อให้ครบว่าอันนี้เป็นแกนหลัก อันนี้เป็นแกนรองนะครับ ก็จะครบถ้วนนะครับ